สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพุธที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง แหล่งที่มาของของประทานอันดีและของประทานอันสมบูรณ์ ข้อท่องจำ ของประทานอันดีทุกอย่างและของประทานอันสมบูรณ์ทุกอย่างมาจากเบื้องบนและลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาความสว่าง ซึ่งในพระองค์นั้นไม่มีการแปรปรวนหรือเงาแห่งการหันเห ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดอ่านลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบแปด อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี เฉลยธรรมบัญญัติ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เนื้อหา ทุกสิ่งที่ท่านได้เห็นบนโลกล้วนมาจากพระเจ้า แม้แต่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งหมายความว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ควบคุมทรัพยากรทั้งหมดของบนโลก สดุดีบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่งกล่าวว่า แผ่นดินโลกเป็นของพระเยโฮวาห์ และบรรดาสรรพสิ่งในพิภพ กับบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในนั้น สิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่เขาหรือเธอ คุณลุงที่ท่านต้องพึ่งพาให้ช่วยจ่ายค่าเล่าเรียน เป็นเพียงภาชนะในพระหัตถ์ของพระเจ้า เขาไม่ใช่ผู้ที่จัดเตรียมให้กับท่าน หากความหวังของท่านอยู่ที่ตัวเขา และเขาต้องสูญเสียแหล่งทำมาหากินในวันพรุ่งนี้ ท่านจะทำอย่างไร มนุษย์เป็นที่พึ่งไม่ได้เลย มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถจัดเตรียมให้ท่านได้ในทุกสถานการณ์ หรือทุกปัญหาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่าน พระเจ้าทรงตรัสว่า พระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่า คนที่วางใจในมนุษย์ และทำให้เนื้อหนังเป็นแขนของเขา และผู้ซึ่งใจของเขาหันไปจากพระเยโฮวาห์ ก็ถูกสาปแช่ง เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้า ของประทานอันดีทุกอย่าง และของประทานอันสมบูรณ์ทุกอย่าง มาจากพระเจ้า ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดจงเชื่อวางใจในพระองค์เพื่อพระองค์จะได้จัดเตรียมสิ่งที่ท่านต้องการ และท่านก็จะได้เห็นว่าพระองค์จะทรงประทานให้ท่านได้รับในสิ่งนั้นๆ จากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งด้วย ก่อนที่ท่านจะได้แสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์ จงทูลขอพระเจ้าใช้เวลาในการพูดคุยกับพระองค์ และให้พระองค์เป็นผู้เดียวที่ได้นำทางให้ท่าน ได้พบเจอกับผู้ที่พระองค์ได้ทรงเจิมไว้ ให้เขาเป็นผู้ช่วยเหลือท่านดาวิดเข้าใจในเรื่องนี้ เขาได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าจะแหงนตาของข้าพเจ้าขึ้นดูบรรดาภูเขา ซึ่งความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากที่นั่น ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระเยโฮวาห์ ผู้ซึ่งได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ถึงสอง ท่านต้องทำสิ่งใดเพื่อให้มีความสุข กับการจัดเตรียมของพระเจ้าต่อไปหรือ การเป็นคนใจกว้าง หากท่านมีความตระหนี่ จงระลึกไว้ว่าท่านจะได้รับเท่าที่ท่านให้ พระเยซูทรงสอนเราในลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบแปดว่า เมื่อท่านให้คนจะตอบแทนท่านเอง กล่าวอีกนัยหนึ่ง อย่าหวังว่าจะได้รับหากท่านไม่ได้ให้ หลักการนี้ง่ายและเข้าใจได้อย่างง่ายดาย จงให้แก่คนยากจน สดุดีบทที่สี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ถวายให้แก่ครอบครัวของพระเจ้า กาลาเทียบทที่หกข้อที่สิบ ถวายให้กับพระเจ้า สุภาษิตบทที่สามข้อที่เก้าถึงสิบ จงจำไว้ว่าพระเจ้าเป็นเพียงแหล่งทรัพย์แห่งเดียว และการให้ตามพระประสงค์ของพระเจ้า เป็นการเปิดทางให้ท่านได้รับของประทานอันดีงาม และสมบูรณ์จากพระองค์ ประเด็นสำคัญ เมื่อท่านมีความต้องการสิ่งใดให้มองไปที่พระเจ้า มิใช่มนุษย์ เพื่อให้พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมให้กับท่าน ที่มาเปิดปากสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า